เออ หาหลานเดียวกัน
ทำบุญแล้ว เราก็มากล่าวคำกรวดน้ำอุทิศบุญกันนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทอง เรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้า พันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ทั้งนี้ ส่งถึงคุณนีบิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์ พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกาย หมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซร้ ได้กระทำทารุณ ด้วยกายนั้นใจฝากไว้เป็นทุน รับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทาเทวา อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์พระจันทร์ พระอังคารพุธพัน พฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย 12 ราศี พระยมพระกาฬ จตุโลกบาลทั้งสี่ ครุฑานาคี กินนรีกินนรา เทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนา รับเอาส่วนบุญผลบุญนี้หนา ทั้งพระสุธาคงคาวารี ที่ว่าเข็ญใจ ขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าให้เข็ญ ขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพระยา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศลได้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้าพบพระศรีอารย์ ได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จญาณลุถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพานตัดชาติสังขารจากโลกโลกี สาธุ